อู่ลอกกินลอกฟันอ่ะอันนั้นจะเดือดจะเม้นด่าเราแต่ว่าก็จะปลอมๆโปรไฟล์มามากกว่ามีโดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะความสำเร็จมันเดินมาหาเราไม่ได้เราต้องเดินไปหาความสำเร็จครับความตรงอ่ะเขาเรียกว่าความซื่อสัตย์อ่ะมันอยู่ได้นานมากนะฮะก่อนที่จะจบวิให้มึงทำเครื่องตัวหนึ่งประกอบช่วยประกอบขึ้นมาแล้วสตาร์ทเครื่องให้ติดให้ได้ถึงจะจบหลักสูตรจากร้านลงไปไม่ใช่ว่ามาฝึกงานไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะก็ใจร้อนใจร้อนสั่งลูกน้องไปต้องได้คำตอบอยู่นั้นเพราะยังนงดุเราจะโกงเขาเราทำได้แต่ว่าเราไม่ทำคนโอ้โหก็จะหาเงินมาแต่ละบาทมันหายาก สวัสดีครับผมโหน่งดีเซลเสนาอยุธยานะครับ ตอนเด็กๆเหรอตอนเด็กดื้อเป็นคนดื้อเลยนะครับก็ไปฝึกงานที่สุพรรณบุรีบ้านเป็นคนอยู่ที่สุพรรณบุรีอยู่แล้วนะครับอำเภออูทองจระเข้สัมพันธ์นะครับที่บ้านก็จะมีอาชีพทำปั๊มทำอาชีพอยู่แล้วแล้วเราก็ไปฝึกกับลูกพี่ลูกน้องที่บ้านเราไม่ศักยภาพไม่มีบ้านเราจนบ้านเราไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เลยทำงานส่งตัวเองเรียนจบป.6 ก็แค่นั้นเองด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเรารักเพื่อนเพื่อนเยอะเงี้ยก็โดนดุโดนด่าแล้วก็เกเราไม่ทำงานเราก็เที่ยวอะไรของเราไปจนถึงจุดหนึ่งพอเป็นวัยรุ่นจนเต็มที่แล้วก็เบื่อไม่อยากอยู่แถวนั้นแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ตลาดไทยตอนตลาดไทยก็คือเหมือนแบบพอหยุดเรื่องเกใช่ไหมเราก็มาขอเขาอยู่เป็นช่างทำปั๊มมูชีดทำงานปั๊มงานมูชีดอะไรปกติเหมือนว่าเริ่มตั้งแต่เด็กฝึกงานขึ้นมาเลยทำอยู่คนเดียวมีแค่คนเดียวช่างในอู่มีแค่คนเดียวสมัยก่อนเด็กๆตอนที่ฝึกงานเนี่ยฉายาเขาเรียกว่าไอ้ทึมด้วยความมึนความโง่ของเราเนี่ยความเป็นเด็กฝึกงานเนี่ยแต่เราเอาใส่ความขยันนี่แหละเข้าไปหาเข้าไปทำเราถึงได้เป็นช่างโหน่งทุกวันนี้ฮะตอนนั้นรู้สึกว่าจะประมาณ 17 18 19 อะไรประมาณนี้กำลังห้าวเลยกำลังไฟแรงไฟแรงตอนนั้นกระแสปั๊มสายเราทำพอทำได้เราไปซื้อนิสสันฟอนเทียมาคันหนึ่งแล้วก็มาทำปั๊มทำอะไรเองแล้วก็ไปขี่หลังถนนเราก็ไปหวดคนนั้นคนนี้ในวงการรถแข่งที่เรารู้จักกันเนี่ยเจอกันหมดรู้จักกันก็คือหวดแข่งกันเล่นกันคือสไตล์วัยรุ่นอ่ะจนวันหนึ่งเราจะพัดจะพูคือเราไปซื้อไททันมาขับตอนนั้นก็คือไม่มีใครเล่นไททันเลยในตลาดไทยมีแค่พี่แค่คนเดียวก็เลยทำมีคนบอกดูถูกว่ามิซูมันไม่แรงนะอะไรเงี้ยก็เลยปั้นมิซูไททันขึ้นมาลองทำผิดทำถูกดูไปเสียเงินโดนหลอกโดนอะไรมาเยอะมากมายจนมาเข้าถึงจุดปั้นไททันขึ้นมาเลย3ปีคือยืนโพเดียมได้เลยเทพนครเหมือนบ้านคลองห้าเหมือนบ้านสมัยก่อนไม่มีสอรัศมีใช่ไหมอ่ะมีเทพนครมีจอหอสนามบินน้ำพองมีสนามกมไอสุราษฎร์อะไรเงี้ยก็ไปหมดทั่วประเทศคือศุกร์ซ้อมเสาร์แข่งอาทิตย์แข่งอ่ะก็เลยเป็นจุดประกายทำให้เราคิดว่าเอ้ยทำมันก็วิ่งดีเนี่ยมันก็ได้ถ้วยอะไรเงี้ยก็เลยทำก็เลยเป็นจุดกำเนิดทำวิ่งแข่งสนามมาตลอดครับ ใจร้อนใจร้อนสั่งลูกน้องไปต้องได้คำตอบอยู่นั้นต้องได้คำตอบอยู่นั้นเป็นคนใจร้อนแล้วก็ต้องเร็วเพราะเป็นคนบุคลิกเร็วยังสั่งไปต้องครับตามตูดมาถ้าสั่งแล้วไม่ครับก็จะแบบเอ้ยเหมือนไม่รับคำสั่งเราอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นคนตรงกับเรื่องงานมากถ้างานผิดพลาดด่านิดนึงแล้วก็จบด่าแล้วก็สอนแล้วก็แก้ไขให้เห็นให้ลูกน้องเห็นว่าเวลามันผิดพลาดอย่างเงี้ยเราต้องแก้ไขอย่างนี้เราไม่ใช่ว่าด่าเป็นเอาตายเราไม่ใช่สไตล์นั้นคือด่าไปแล้วก็สอนให้มันจำและครั้งต่อไปมันจะไม่มีแหละ ไม่หรอกเพราะว่าตอนนี้ช่างโหน่งไล่ย้อนกลับไปตอนที่ทำไททันเนี่ยเราโดนลอกมาตลอดเราโดนอู่นู้นอู่นี้ลอกมาตลอดเพราะฉะนั้นเราเลยเก็บเอาความรู้สึกนั้นนะมาคิดว่าถ้าคนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถน่ะถ้าเราไปเข้าอู่แบบโดยที่อู่ฟันน่ะมันก็จะโดนลอกโดนอะไรเราพอมีความรู้ช่วยได้ก็ช่วยกันไปช่างโหน่งคิดว่าเทคนิค มันควรรู้ได้ทุกคนอ่ะเราไม่ควรมาเก็บเอาไว้อ่ะมันไม่ใช่อ่ะส่วนมากทุกวันนี้โทรศัพท์ที่โทรมาก็จะเป็นบรรดาช่างไม่ใช่เจ้าของรถนะที่โทรมานะส่วนมากเป็นบรรดาช่างที่โทรมาปรึกษาไอ้นี่ครับพี่ไอ้นี่ผมทำไอ้นั่นไม่ได้ต้องทำยังไงแก้ไขอะไรเงี้ยก็เยอะเยอะมากมายเลยส่วนมากอู่ด้วยกันนะจะรู้จักกันหมดถ้ายุค 90 นี้เรารู้จักกันหมดเจอหน้ายกมือสวัสดีกันปกติแต่ถ้าจะมุดจะเป็นคอมเมนต์ก็จะเป็นพวกเมาเหล้าขาวอ่ะ <laughs> พวกเมาเหล้าขาวเหมือนพวกอู่ตำอู่ลอกกินลอกฟันอ่ะอันนั้นจะเดือดจะเม้นด่าเราแต่ว่าก็จะปลอมๆโปรไฟล์มามากกว่าครับมีโดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะคิดว่าช่างโหน่งเนี่ยเปิดอู่มาถ้าย้อนมาถึงตรงนี้ก็มา10 ปีช่างโหน่งยืนได้สบายเลยงานไม่เคยว่างอู่เลยในอู่นี้งานจะเต็มหมดคิดว่าเราคิดว่าความตรงฉินและความซื่อตรงเราอะเราจะถือคติเลยครับซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานเราถือคติตรงนี้เราถึงได้อยู่ได้เรายืนได้สบายโดยที่คนอื่นบอกว่างานผมเงียบงานไม่มีงานเลยแต่ว่าของเรานี่ปฏิเสธงานอย่างเดียวงานไม่รับได้เลยสบายๆเลยครับช่างโหน่งคิดว่าไอ้เงินเนี่ยมันใช้ไปเนี่ยมันหมดนะครับมันใช้ไปเนี่ยมันถ้ามันได้มามันหมดแน่ๆแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเอาความซื่อตรงตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังได้คำสนยนยอหรือว่าพรเราได้พรอยู่ตลอดขอให้พรเรามาตลอดขอให้รวยนะขอให้รวยรวยอะไรเงี้ยเราโอเคแล้วประมาณนี้เราคิดว่าอย่าทำอย่างนี้เลยอย่าไปโกงไปอะไรเขาเลยครับ ถ้าอันดับแรกเราคิดว่าเราทำด้วยความมันมากกว่าทีแรกเราทำด้วยความมันเราเปิดอู่ด้วยเราไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเราไม่มีอาจารย์ที่จะสอนเราว่าเราทำด้วยความมันชาบฉวยว่าสนุกสนุกขำๆแต่ว่าพอเราทำลึกลงไปลึกลงไปมันกลายเป็นอาชีพที่ยั่งยืนที่สุดแหละนะครับเงินเข้ามาหาเราที่บ้านได้เลยเงินนี้เข้ามาหาเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องยึดอาชีพนี้ต้องทำด้วยความซื่อตรงอ่ะบอกพูดได้แค่นี้แหละต้องซื่อตรงครับไม่โกงเขาเราอยู่ได้ ย้าย2ที่ครั้งแรกคืออยู่ตรงตลาดไทยครั้งที่2ตรงมาตรงถนนสีขาวตอนนั้นท่วมปี54น้ำมันท่วมอู่เก่าก็คือจมมิดหมดก็เลยย้ายมาถนนสีขาวย้อนกลับไปก็คือมาได้แฟนอยู่ที่นี่มาได้แฟนเป็นคนเสนาเพราะฉะนั้นเรามีแฟนที่นี่มีลูกอยู่นี่เราก็วิ่งไปวิ่งมาจากตลาดไทยมาถึงเสนาอย่างเงี้ยทุกวันไม่ไหวพอเราย้ายมาอยู่ที่เนี่ยเราอยู่กับทุ่งนาอยู่กับธรรมชาติเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน happy ดีอ่ะก็ย้ายจากตลาดไทยมาที่นี่เลยโดยที่ไม่มีการบอกลูกค้าไม่บอกใครทั้งนั้นคือย้ายมาเลยมานับหนึ่งที่นี่ใหม่มาสร้างชื่อเป็นโหน่งดีเซลเสนาถ้าสมมติย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีแล้วต้องเป็นโหน่ง by ตลาดไทยแต่ตอนนี้เป็นโหน่ง by เสนาแล้วทีแรกเลยเนาะเคยนอนร้องไห้กับแฟนนะวันที่ย้ายมาที่แรกนะเพราะต้องมาอาศัยมาเช่าเขาอยู่นะมาเช่าเขาอยู่เรากลัวว่า เวลาเราทำอู่เนี่ยคนเขาจะรังเกียจเพราะอู่มันสกปรกเรากลัวว่าเขาจะไม่ให้เราเช่านะและอีกอย่างเรากลัวว่าลูกค้าจากตลาดไทยอ่ะจะไม่ตามเรามาแต่ผิดคาดพอเราเปิดอู่ที่เสนาปุ๊บ2วันแรกรถก็เต็มเลยเต็มตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ไม่เคยได้พักอีกเลย6ปีเต็มเต็ม7ปีเต็มนี่คือแบบว่าเต็มที่ครับไม่เคยได้พักตื่นแต่เช้ามืดทุกวันเห็นงานเราเยอะๆอย่างเงี้ยเราไม่ฟันลูกค้าเราไม่บวกเพราะฉะนั้นเราก็เก็บกำไรเล็กอ่ะค่อยๆเก็บเงินแล้วก็มาสร้างอู่เอาเราไม่ได้แบบว่าทำเพื่อจะกอบโกยเอามาทำอู่ให้ใหญ่ๆโตๆไม่ใช่อันนี้คือเก็บเงินหลายปีนะคือเรามีสิทธิ์รวยได้ภายใน2ปีแต่เราไม่ทำเราค่อยๆทำค่อยๆเก็บ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อยุคที่เราทำรถแข่งรถอะไรประมาณนี้เรากำลังไฟแรงเพื่อนๆก็จะมีรถเป็นโหน่งดีเซลสติ๊กเกอร์แปะหลังรถยอมไม่ได้แล้วก็ทำไปเอาอะไรใส่เอาฉีดใส่เอาเทอร์โบใส่อะไรให้แรงให้เพื่อนทุกคนได้แรงแต่เวลาพังปุ๊บเนี่ยเขามาซ่อมแล้วเขาไม่มีตังค์ให้เราเราก็ไปก่อนนะใช้ไปก่อนอะไรประมาณนี้สุดท้ายก็คือพอเงินไม่ให้ก็เหมือนเรามีเพื่อนแล้วเพื่อนยืมเงินเราเราทวงก็เสียเพื่อนไปเหมือนกันครับเยอะมากทุกวันนี้นักโนไม่มีเพื่อนนะอยู่เสนาไม่มีเพื่อนเลยไม่มีเพื่อนเลยมาเริ่มนับหนึ่งที่นี่ใหม่มานับหนึ่งที่นี่ใหม่เราทันคนคือทำธุรกิจนี้เราทันมีอย่างเดียวที่เราที่โดนเราโดนก็คือทำรถเสร็จแล้วมาเอา <laughs> ทำเสร็จแล้วมาเอาจอดเต็มเลยหลายคันมากเป็นสิบสิบคันนะครับเสร็จแล้วมาเอาเพราะว่าที่นี่จะไม่เอาเงินก่อนสมมติว่าเราทำ50,000แล้วอาจจะขอเงิน10,000 20,000ไว้ก่อนเสร็จแล้วที่เหลือลูกค้ามาจ่ายแต่ปรากฏว่าลูกค้านะให้เงินเรามาสัก20,000แต่ที่เหลือเขาไม่มาเอารถแล้วทิ้งแหละเหมือนบางคนก็ไปออกรถใหม่บางคนก็ทิ้งเลยอะไรเงี้ยเยอะมากทำอะไรไม่ได้ทีนี้ไม่มีนโยบายแกะของออกขายไม่เอารถเขาจะจอด5ปี10ปีก็ต้องเหมือนเดิมเดะเติมลมยางชาร์จแบตได้ทุกวันฝากจอดมีนะจอดเต็มเลยนะจอดเต็มเลย <laughs> ได้ ตกปลาเสาร์วันเสาร์อาทิตย์ก็จะพาลูกไปเที่ยวพาลูกไปหาข้าวกินทานข้าวอร่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตกปลาแล้วหลักๆเลยคืออดิเรกคือตกปลามันเป็นสิ่งเดียวที่เราจะไม่คุยกันเรื่องรถทำให้เรามีสมาธิเรานั่งตกปลามันจดจ่อเฮ้ยกินยังอะกินยังอะจะวัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสมาธิไม่พูดถึงเรื่องรถเพราะวันวันหนึ่งเรารับโทรศัพท์วันหนึ่งหลายร้อยสายจนเราแบบไม่มีชีวิตเรื่องส่วนตัวครับ สิ้นสุดก็คือเอาทีเดียวให้จบอ่ะ <laughs> จะต้องคิดว่าให้จบเลยทีเดียวอ่ะคือแบบว่าไม่งั้นมันก็จะเป็นตอแยเหมือนเรามีไปซื้อบ้านหลังหนึ่งอ่ะเป็นทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งเราอยู่แล้วมีเพื่อนบ้านนิสัยไม่ดีอ่ะมันก็ทะเลาะกันอยู่งั้นนะครับต้องเอาให้จบทีเดียวมันถึงจะไม่มาล้าลานเราไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าปล่อยไปอย่างงี้จบยากครับ
แล้วสมมติว่าถ้าพี่โหน่งอ่ะมีสิทธิ์สั่งการอะไรเงี้ยพี่โหน่งจะทำไงพี่
โอ้ไม่เหลือเลยไม่เหลือยังไงจังหวัดประเทศไทยอาจจะเพิ่มขึ้นอ่ะ <laughs> ไม่เอาไม่พูดถึงเรื่องนี้ <laughs> อ๋อนึกว่าเราขายครีมให้เราโทรมาขายครีม ก็เลยรู้จักกันตอนลำบากตอนนั้นตังค์ไม่มีแล้วตอนนั้นเป็นโหน่งดีเซลนี้คือมีแต่ชื่อแต่ไม่มีตังค์เลยไม่มีตังค์ที่อยู่เสนานี้ไม่มีตังค์ที่อยู่กับแฟนคนนี้อันนี้ยึดหมด <laughs> ก็เขาอย่างว่าเขามาหลอกขายครีมเราก็เข้าไปดูโปรไฟล์ก่อนเอ้ยได้เว้ยคนนี้เอ้ยมีนมมีอะไรอย่างเงี้ยทรงดีก็คบก็รู้จักกันแต่ทีแรกคบเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเพื่อนตอนนี้ก็ลูกสามแล้ว
แล้วพี่โหน่งเป็นคนกลัวแฟนไหมพี่
ไม่กลัวนะแต่เกรงใจเพราะว่ายังไงก็ตังค์ก็อยู่เขาหมดอะไรไงก็ต้องยอมอะ <laughs> ตั้งแต่มีลูกผู้หญิง3คนนี้เลิกเจ้าชู้เลยเลิกจบสนิทเลย
แสดงว่าแต่ก่อนเจ้าชู้
สุดๆถ้าวงการรถแข่งจะรู้กันดี <laughs> มี 100% ใช้คำว่า 100% ครับเพราะว่าเขาเก็บเงินเก่งมากเงินทุกบาททุกตังค์อยู่ที่เขาหมดเขาเก็บหมดบริหารเงินลูกน้องทุกอย่างก็ต้องขอบคุณเขาแหละต้องขอบคุณมากมีลูกสาวให้ทั้ง3คนแล้วด้วยแล้วก็บริหารงานให้แบบอู่มันเดินขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วมันก็ต้องไปได้อีกเรื่อยๆ
ต้าเองก็จะรับหน้าที่ทุกอย่างเลยช่างโหน่งมีหน้าที่ลงมือทำงานแล้วก็รับงานที่ต้องเช็คหน้างานให้กับลูกค้าต้าอย่างเดียวอะค่ะทุกอย่างต้าจัดการเองหมด
พี่โหน่งครับเวลาอยู่หน้ากล้องกับหลังกล้องอ่ะเหมือนกันไหมพี่
ไม่เหมือนกันนะคะช่วงเวลาทำงานก็จะเคร่งเครียดในการทำงานแต่ช่วงเวลาที่หลังกล้องก็คือใช้ชีวิตครอบครัวก็จะสบายๆเป็นผู้ชายทั่วไปไม่มีปัญหาอะไรค่ะเป็นคนดีคนหนึ่งไม่เจ้าชู้เป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็คือพูดจาแบบฉะฉานแล้วก็คุยกันแล้วก็โอเคในทุกเรื่องมันก็ดีลกันได้โดยไม่มีสาเหตุอะค่ะแต่ก่อนเขาเองก็มีแต่ชื่อเสียงแล้วเราเองก็เป็นผู้หญิงบ้านๆธรรมดาที่เรียนจบมาแล้วก็ทำงานศูนย์บริการแล้วก็วันหนึ่งได้มาเจอกับ สามีที่เป็นช่างอย่างเงี้ยเราก็คุยกันง่ายไปทิศทางเดียวกันมันก็เลยดีลกันง่ายอะค่ะเราจะเป็นคนนอนประมาณ2 ทุ่มแล้วตื่นตี 4ทุกวันเพราะว่าตื่นมาเนี่ยต้าก็จะเป็นคนรับหน้าที่ไม่ว่าจะทำกับข้าวให้ลูกน้องเช็คคิวให้ช่างวันนี้เรารับงานใครวันนี้เราต้องส่งงานใครคำพูดไหนที่เรานัดกับลูกค้าไว้แล้วมันจะต้องเป๊ะต้องตรงมากที่สุดแล้วไหนจะต้องดูแลลูกน้องแล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกน้องอีก15คนเพราะเลี้ยงทั้งหมดทั้งอู่ค่ะช่างโหน่งลูกน้องเขาจะเกรงใจแต่ส่วนเราเป็นสายผู้หญิงเราก็จะแบบว่าบ่นอะไรแบบนี้ในเรื่องผู้หญิงไม่เรียบร้อยอะไรนู่นนี่นั่นแต่ก็คือแป๊บเดียวเราจะพูดครั้งเดียวแล้วจบนะตรงนั้นเราจะไม่ด่าพร่ำเพรื่อไม่พูดแซะไม่พูดอะไรกับลูกน้องแล้วน้องก็จะมีความเกรงใจกันทั้งสองคนแต่คนละเลเวลกันมากกว่าค่ะก็ขอให้รักษามาตรฐานคุณภาพงานนะคะความซื่อสัตย์ความตรงต่อเวลาความตรงฉินแบบนี้ไปตลอดเพื่อเราจะรักษามาตรฐานในการทำงานแล้วก็ลูกค้าของเราก็จะได้ไม่หนีหายไปไหนด้วยค่ะหนูคิดว่ามันเป็นความซื่อสัตย์ของช่างโหน่งมากกว่าคือสิ่งไหนที่เสียเราจะแจ้งเสียสิ่งไหนที่มันไม่พังเราไม่ไปยุ่งกับเขาอยู่แล้วทำตามหน้างานที่เราแบบว่าที่มันเสียที่มันพังจริงๆอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่นะขึ้นอยู่ฝั่งขึ้นอยู่เขาแต่ว่าก็จะมีคนหนึ่งเหมือนจะเอานะเหมือนจะเอาแต่เราไม่ได้ยึดถึงตรงนั้นแล้วเราคิดว่าเราทำถึงจุดหนึ่งแล้วเราโอเค happy เราก็เลิกแต่จริงๆแล้วตั้งใจไว้สัก50ก็เลิกนะ
ก็ขึ้นอยู่กับเขา3คนนะคะเราไม่คาดหวังอะไรกับเขามากแล้วแต่ว่าเขาเองจะใช้ชีวิตยังไงหรือว่าอยากจะมาดำเนินกิจการธุรกิจเกี่ยวกับอู่จากเราต่อไปหรืออาจอยากจะทำอะไรเราจะไม่คาดหวังอะไรกับลูกแล้วแต่เขาค่ะแผน2ที่ตั้งใจไว้คือเป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้วเป็นคนทำกับข้าวเก่งมากในการดำรงชีวิตแต่ก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งช่างโหน่งเขาเบื่อในการทำอู่ตรงนี้อาจจะเป็นร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในเสนาก็ได้ค่ะให้ช่างโหน่งพักผ่อนได้เต็มที่จากมาซ่อมรถก็อาจจะมาเช็ดโต๊ะให้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม่มีเป้าหมายชีวิตไม่มีเป้าหมายเราไม่คาดหวังกับอะไรเราทำวันต่อวันให้ดีที่สุดของช่างโหน่งคิดว่าวันต่อวันให้ดีเพราะว่าเราอยู่กับรถเราขับรถทุกวันเรา test รถทุกวันเราลองรถลูกค้าทุกวันวันหนึ่งหลายสิบ20คันเราไม่รู้เราพลาดเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ตั้งความหวังอะไรทั้งนั้นวันต่อวันเท่านั้นเองครับอยากทำอะไรที่สุดจะขอเงินเมียซื้อเรือแล้วก็ขับเรือเที่ยวตกปลาใช้ชีวิตเข้าป่าเป็นสิ่งที่หวังที่สุดแล้วใช่มีความสุขที่สุดแล้วไม่กินเลยนะตกได้มาถ้าปลาที่กินได้ก็เจ๊เขาก็จะทำการแกงไปฝากพวกฝากอะไรเงี้ยแจกคนส่วนมากจะแจกคนมากกว่า แรกๆเนี่ยหัวร้อนเลยแรกๆนี่หัวร้อนเลยนะต้องผ้าชุบน้ำโปะหลังๆปล่อยเลยเพราะว่าคนเรามันมีสองความคิดเห็นครับมันมีสองความคิดเห็นไม่มีความคิดเห็นอะไรก็คือแบบแต่เขาไม่ไปโต้ตอบเมื่อก่อนก็คือว่าพิมพ์ด่าเขาเลยนะ ช็อตเลยหลังๆเรื่องมึงอะ <laughs> คือโลกมันมาหลาย generation มากแล้วหลาย gen รถมันมาหลาย gen แล้วแต่พวกที่คอมเมนต์นะอยู่ใน gen แบบยังเรายังมีความรู้สึกว่าเขายังไปไม่ได้อะเราก็เลยคิดว่าคนไม่เหมือนกันความคิดคนเราไม่เหมือนกันเราก็เลยห้ามใครไม่ได้แต่คิดว่าสำหรับช่างโหน่งไม่งอแล้วอะไม่งอแล้วไม่ยึดติดกับสิ่งพวกนี้แล้วทำก็ทำกับเราไม่มาทำกูก็ทำที่อื่นก็แค่นั้นเองจบครับ คนมีตังค์กับคนมีความรู้เยอะรู้มากอะ <laughs> จะปวดหัวที่เราเจอบ่อยแต่ละเคสก็คือเป็นประเภทรถพังอันนี้ทำอันนี้แล้วพังอีกอย่างหนึ่งตามมาอย่างเงี้ยจะไม่รับรู้แหละฉันไม่รับรู้ฉันมาทำรถคุณต้องแก้ทั้งคันให้ฉันให้ได้อะไรประมาณนี้เจออย่างนี้ลักษณะนี้เยอะมากเยอะมากๆครับ
แต่ไม่ต้องเคยทะเลาะกับลูกค้าไหมพี่
เคยก็มี2กรณีคือถ้าในช็อตที่แบบว่าทะเลาะเราไม่ชนเองก็ให้แฟนชนถ้าแฟนไม่ชนเราก็ชนช่วยกันประคองแต่ว่าไม่มีคำว่าทะเลาะแบบหนักๆอะไรแต่ว่าเราต้องคุยกับลูกค้าด้วยเหตุผลก่อนว่าเขาฟังไหมถ้าเขาไม่ฟังก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ส่วนมากจะฟังเพราะยังนงดุ
ถ้าเจอลูกค้าเก่งกว่าช่างอะพี่ทำไมพี่
ก็บอกว่าทำเองบางคนนี่หัวมุดเข้าไปในเครื่องเลยเราเรียกมาเลยพี่เป็นมาเนี่ยถ้าพี่เป็นพี่ช่วยเลยได้เร็วได้กลับบ้านไวไม่งั้นช้าพี่ทำเองได้เลยกุญแจมีเครื่องมือมีให้ยืมหมดเลยช่วยทำได้เลยบางทีแบบว่าเจอตัวเนี้ยแต่เขาก็เราก็เข้าใจว่าเขาอยากรู้อะตอนย้อนไปเราเป็นวัยรุ่นเรามีรถคันหนึ่งเราเวลาเราไปโดนเรือเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปดูว่ามันคืออะไรเราก็พอเราคิดถึงตรงนั้นเราก็ปล่อยเขาแต่ก็เดินระวังหน่อยกันหมาในบ้านดุ ความขยันหมั่นเพียรความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็พรแสวงเราต้องมีพรแสวงครับความสำเร็จมันเดินมาหาเราไม่ได้เราต้องเดินไปหาความสำเร็จครับความตรงอ่ะเขาเรียกว่าความซื่อสัตย์อ่ะมันอยู่ได้นานมากนะฮะเพราะว่ารถคันหนึ่งอ่ะเราสามารถเรียกเงินได้เลยว่าเราจะเรียกเงินลูกค้าเท่าไหร่เราเวลาลูกค้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาให้โจทย์เรามานะฮะว่ารถเป็นนี่เราคำนวณในหัวเลยแล้วว่าอะไรจะพังเราจะปั้นอะไรเอาเงินเขามาได้แต่ถ้าสมมติว่าเราจะโกงเขาเราทำได้เลยเราจะแบบไอ้นี่พังไอ้นี่เสียเราทำได้แต่ว่าเราไม่ทำเพราะว่าคนโอ้โหก็จะหาเงินมาแต่ละบาทมันหายากเราช่างโหน่งที่อยู่ได้ทุกวันนี้อะไรเสียคือเสียไม่เสียคือไม่เสียอะไรไม่เสียหรือเสียแล้วไม่มีตังค์ให้ฟรีที่ร้านเยอะมากอะไรที่ร้านให้ฟรีเยอะมากครับ มีแต่อาจจะเป็นลูกค้าแหละอาจจะไม่เราอาจจะทำไม่ถูกใจมากก็จะไปโพสต์ว่าเคยโจมตีว่าทำไปปี2ปี3ปีแล้วมันพังทำไมถึงพังอะไรประมาณนี้ครับประมาณนี้แต่ว่าเรามีลูกเพจเราก็จะมี FC เราก็เข้าไปตอบแทนเราไม่ต้องตอบก็มีเคยมีแต่น้อยมากแต่น้อยมาก complain กลับมาให้เราเห็นกระตานะน้อยแต่ถ้าลับหลังอะไรเราไม่รู้ <laughs> แต่ complain ก็มาน้อยมากที่จะด่าเราหรือว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราเน้นว่ามีปัญหาอะไรโทรหรือว่ามีปัญหาอะไรเอารถมาให้เราดูเราจะดูแลรับผิดชอบให้ครับผม เพราะอยู่พอกินดีกว่าอยู่แบบทั้งโรงเนี่ยสบายสุดแล้วไม่เป็นหนี้เป็นสินอะไรอยู่แบบอยากทำก็ทำวันนี้อยากเปิดร้านก็ทำแต่ไม่อยากไปทำก็ปิดร้านแต่ทั้งโรงจะเปิดตลอดเพราะว่าเรารับปากลูกค้าไว้แล้วว่าคันนี้ผมจะทำเสร็จภายใน เดือนหนึ่งนะอาทิตย์หนึ่งนะ3วัน4วันเสร็จคือต้องเสร็จโดยที่เราจริงๆแล้วเราอาจจะปิดร้านไปเที่ยวไหนก็ได้เราไม่ได้เดือดร้อนอะแต่เรายึดถือลูกค้าเป็นหลักก่อนนะครับว่าเขาก็ต้องรีบใช้รถใช้ลาเหมือนกัน เรื่อยๆนะคิดว่าโอเคแล้วแต่ว่าในหัวนี่โปรแกรมเพียบเลยอย่าซื้อรถอะไรยี่ห้อไหนเอาไว้มาก็จะซื้อมาทำไปวิ่งสนามคือโปรแกรมคือความคิดในหัวคือเรายังเหมือนเราอยากพัฒนาต่อไปนะแต่ว่าเราก็มาดูด้วยอายุเราก่อนว่าอายุมันไปไหวไหมอดนอนไหวหรือเปล่าตอนนี้อดนอนสัก 3-4 ทุ่มก็ไม่ไหวแล้วตื่นมาไม่ไหว <laughs> ขาสั่นตั้งเป้าไว้ว่าปีหน้าเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้พี่จะบวชให้แม่ทดแทนบุญคุณให้แม่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปีหน้ากะว่าจะหารีโวมาทำวิ่งสนามอีกสักคันหนึ่งกับไททันนี่แหละนะเพราะไททันเนี่ยเมื่อย้อนเมื่อ10 ปีแล้วนี่เรายืนโพเดียมไปแล้วพอเราหยุดปุ๊บก็จะมีอู่น้องๆเด็กๆขึ้นมาทำวิ่งทำอะไรมันเหมือนว่ามันสนุกดีมันท้าทายเราว่าเอ้ยเราอยากจะกลับไปคืนสังเวียนหน่อยนะอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วอะไรเงี้ยเราพร้อมด้วยทุนทรัพย์ด้วยทุกอย่างบุคลากรเราพร้อมหมดแล้วอะไรเงี้ยเราอยากไปกลับไปอีกรอบหนึ่งสักทีหนึ่งครับสมัยนี้เงินไม่ต้องเยอะมากแต่เวลาดีนะครับสูตรสำเร็จมีแต่ว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยทำรถแข่งคันหนึ่งอะโทรปรึกษาใครไม่ได้เลยปิดหมดปิดทุกอย่างแล้วของแพงมากไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบเป็นเกียร์ทุกอย่างทำคือใช้เงินมากเมื่อก่อน11วิยังคุยกันเรื่องต้องหลายแสน 3-4 แสนแล้วนะสมัยนี้แค่เงินหลักหมื่นก็เห็นแล้วว่ามันสมัยนี้วิวัฒนาการการทำรถมันล้ำไปแล้วมันล้ำมากครับล้ำมาก ไม่เอาช่างโหน่งเป็นคนไม่เอาในทุนมาตั้งแต่ยุคทำรถแรกๆแล้วครับไม่เอาเลยทำมีตังก็ไปทำนะไม่มีตังก็จอดไว้มีตังก็ไปทำอะไรเงี้ยไม่เอามันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวคำว่านายทุนนี้เป็นอะไรที่ปวดหัวมากแล้วเราเจอกันมาเยอะมากแล้วเราก็เห็นเพื่อนๆเราที่ทำเป็นนายทุนหรือว่าที่รับนายทุนเนี่ยไม่โอเคสักรายหนึ่งครับไม่เอาทำรถตัวเองเท่านั้นครับอย่างสมมติว่ามีนายทุนเงี้ยเวลาเราไปวิ่งอ่ะสมมติว่ารถ3คันเนี่ย3นายทุนเวลาไปวิ่งสนามเดียวกันน่ะมันจะต้องมีที่1 2 3มันจะต้องมีอย่างนี้แต่สมมติว่าบางคนคนนี้ก็อยากได้ที่1คนนี้ก็อยากที่1มันกลายเป็นทะเลาะกันมากกว่าคนอยากได้โพเดียมอยากได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนเล่นเอาสนุกบางคนเล่นเอาเป็นเอาตายเลยมันก็ตรงนี้แหละที่ช่างโหน่งเจอมานะก็ทะเลาะเบาะแว้งกันไป
รถมันต้องเป็นยังไงวะพี่รถที่วิ่ง5
โอ้โหต้องมีตังค์ก็อันดับแรกต้องตังค์เยอะๆเลยครับแล้วต้องเบาที่สุดด้วยเครื่องต้องแรงมากแต่อะไรก็ต้องตังค์ที่สุดตัวนี้ความสำเร็จซื้อได้ด้วยตังค์ครับเวลาซื้อได้ด้วยตังค์เท่านั้นทุกวันนี้ที่บอกว่าเราพร้อมแล้วทุกวันเนี่ยถามว่าบางคนเลิกก่อนรวยก่อนจริงอย่างสนามหนึ่งอย่างน้อยก็มี
วิได้อะ
50,000 60,000 เคสน้อยๆนะอย่างเคสใหญ่ๆอย่างพวกทางโซนสุพรรณอย่างโซนอะไรเงี้ยครับหมดเป็นแสนต่อทริปหมดเยอะครับหมดเยอะหมดเยอะ เราคิดว่าเรามาให้มันต่อยอดหนึ่งที่เราให้มันมาฝึกงานกับเราเนี่ยเพื่อให้มันเป็นสายอาชีพมันวันหนึ่งมันอาจจะเรียนไม่ดีมันอาจจะไม่ชอบเรียนมันอาจจะอยากไปทำอู่หรือพ่อแม่มันมีตังค์มันอยากจะเปิดอู่เปิดอะไรเงี้ยก็ให้มันต่อยอดชีวิตเหมือนเราอะเราอยากให้มันเป็นสืบสานเหมือนเราไปอะไรเงี้ยก็มีหลายคนนะเด็กฝึกงานเยอะเลยบางคนก็ไม่เรียนต่อพอถึงเปิดเทอมปุ๊บออกเลยก็มาอยู่กับเราจนเป็นช่างใหญ่อยู่ที่นี่2คนแล้วนะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้สบายแล้วเพราะถ้าไปเรียนยังไงก็ต้องผ่านเงินพ่อแม่อยู่แล้วล่ะ ไม่นะดีเซลไม่ตันอะดูจากเพื่อนๆแต่ละอู่ละอู่ทำกันนี่ไม่มีคำว่าตันแน่นอนนะไปได้สุดแรกๆอย่าง anti common rail ใช่ไหมว่าเอ้ยมันจะวิ่งสู้ปั๊มสายได้ยังไงสมัยก่อนทุกวันนี้ common rail เป็นไงอะอย่าง 4J3 ออกมาใหม่หรือว่าเพิ่ง 1.9 2025 ออกมาใหม่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันจะแรงหรือว่าอะไรเงี้ย 1.9 มันลูกตุ่มนิดเดียวทำไมมันแรงทุกวันนี้แม่งโอ้โหวิวัฒนาการมันทำแบบแรงมากครับเราก็ต้องยอมรับตรงนี้ครับโลกมันมาไกลมากแหละ เคยใช้ทุกวันนี้ก็ยังใช้เฟกอยู่นะใช้ดีใช้ดีดีดีถือว่าถามว่าดีแต่ว่าเวลาเราสั่งเราต้องมีโจทย์ให้เขาว่าเราอยากได้สเปคนี้เราอยากได้ติดแบบนี้ขับดีเหนียวทุดอะไรเงี้ยโอเคโอเคนะเราใช้เฟกมาหลายปีแล้วนะใช้เฟกอยู่หลายปีใช้ดีใช้ดีแล้วก็เคมไวเคมไวแต่ข้อดีอย่างเลยเวลาช่างโหน่งสั่งปุ๊บเขาขับรถมาส่งให้ที่หน้าบ้านเลยนะไม่ได้ส่งมาตามขนส่งไปรษณีย์อะไรหรือว่าเครื่องเคอรี่ไม่มีนะขับมาส่งให้เลย ฝากติดตามเพจร้านโหน่งดีเซลเสนาอยุธยานะครับอันนี้ก็จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับบอกเพื่อนๆ FC ที่ในเคสที่ใช้รถใช้ลาแล้วไปพังกลางทางบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยจะได้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆติดตัวไปก็ยังดีอะไรเงี้ยเพื่อแก้ไขเบื้องต้นได้โดยไม่ต้องไปโดนหลอกโดนอะไรแต่ว่าเราก็เชื่อว่าอู่ในเมืองไทยเยอะๆเนี่ยไม่มีใครเขาหลอกหรอกส่วนมากอู่เขาเก่งทุกที่แล้วก็เขาก็ซื่อตรงกับอาชีพเขาทุกที่นั่นแหละครับมันก็เป็นส่วนน้อยอันนั้นก็ต้องว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็อยากให้ไม่ต้องมาโจมตีกันอะก็คือว่าเก็บความรู้เล็กเก็บน้อยอะไรเงี้ยบางทีอู่มาดูอะไรเขาก็มีความรู้หรือบางทีเราไม่รู้อะไรเราดูของเขาติดตามคนอื่นเราก็มีความรู้ตามไปเพิ่มตรงนั้นคิดว่าไม่ควรปิดกั้นกันบ้างวะก็ลองดูครับก็คิดว่าไปโดนที่ไหนมาอะไรเงี้ยโดนหลอกโดนอะไรก็ลองเข้ามาปรึกษาดูได้อะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้เราไม่ได้ย้ายไปไหนเป็นตรงนี้คุณพังคุณก็เข้ามาทำกันแล้วกันอะไรประมาณนี้ครับ